สวัสดีครับวันนี้อาจารย์จะพามาแกะกล่องเกมเกมหนึ่งนะครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม Ring Fit Adventure นั่นเองนะครับ เกมนี้เนี่ย เป็นของ Nintendo นะครับ เปิดตัวมาประมาณต้นปี 63 นี่เองนะครับ ราคาในเว็บไซต์นะครับของอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ 79.99 เหรียญนะครับ แล้วก็ของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะถูกกว่านั้นนะครับ นี้หลังจากที่เกม Ring Fit เปิดตัวมานะครับ 79.99 เหรียญนะครับ คิดเป็นเงินไทยเนี่ยอาจารย์คิดที่ 30 บาทนะครับต่อ 1 เหรียญนะครับ เอาคูณ 80 ก็ได้ 2,400 บาทนะครับ 2,400 บาทไทยนะ แต่ว่าเวลาเอาเข้ามาขายในประเทศไทยจริงๆเนี่ย ในเริ่มต้นเนี่ยขายกัน 3,000 ต้นๆนะครับ จากนั้นพอเรามีวิกฤตการณ์โควิดก็ทำให้ทุกคนต้องอยู่บ้านนะ พออยู่บ้านปุ๊บพวกเกมต่างๆเนี่ยมันก็ถูกสั่งมา เยอะขึ้นนะครับ คนก็สั่งเกมมาเล่นนะครับ สั่งเครื่องครัวมาทำอาหารรีวิวอาหารอะไรเงี้ยนะครับ เกมก็เหมือนกันนะครับ อย่างเกม Ring Fit เนี่ยก็มีคนสั่งเยอะมาก รวมทั้งตัวเกมที่ใช้เล่นกับเกม Ring Fit นี้ด้วยนะครับ คือ Nintendo Switch เนี่ยนะครับ คนสั่งมาเยอะมากนะ จนราคามันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จาก 3,000 กว่าบาทเนี่ยขึ้นไป 6,000 ก็มี 7,000 ก็มีนะครับ จนเป็นหมื่นนะครับ เกมตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ช่วงนั้นอาจารย์ก็เลยรอจังหวะนะครับ คิดว่าพอช่วง วิกฤตการณ์โควิดหายไปเนี่ยมันน่าจะลงมานะครับ ก็รอมันลงมาเรื่อยๆนะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นขึ้นทุกวันทุกเดือนเลยนะครับ ไม่ใช่ราคาเกมนะครับ น้ำหนักอาจารย์เนี่ยครับขึ้นทุกวันเลย อาจารย์ก็คิดว่ารอไม่ไหวแล้วนะครับ ว่าราคาเกมจะลงมาเยอะๆนี่น้ำหนักอาจารย์ถ้าจะทะลุ100ก่อนนะครับ ก็เลยตัดสินใจสั่งมาก่อนเลยนะครับ เกมนี้นี่อาจารย์สั่งมาในเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ อยู่ในราคา 3,000 ต้นๆนะครับ ประมาณ 3,100 ถึง 3,200 บาทนะครับ สั่งมาก็อยากจะเอามาให้เราทุกคนได้ดูพร้อมกันนะครับ พูดถึงเกม Ring Fit นี้นะครับ มันเป็นอุปกรณ์เสริมของเครื่องเกมคอนโซลนะครับ ชื่อว่า Nintendo Switch นะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าเราจะซื้อสั่งเกม Ring Fit Adventure นี้มาปุ๊บแกะแล้วเล่นได้เลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องมีเครื่องเกมหลักของมันก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำเครื่องเกมหลักให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ก็สำหรับเกม Ring Fit Adventure นี้นะครับ ต้องใช้อุปกรณ์นี้เลยนะครับ เป็นตัวหลักก็คือเกม Nintendo Switch นะครับ รูปร่างของมันข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นห่วงนะครับ 1 อัน แล้วเราก็ถอดจอยอันเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่า Joy-Con นะครับไปเสียบไว้ในห่วงหนึ่งอัน อีกอันหนึ่งไว้ตรงต้นขาของเราเพื่อดูเซ็นเซอร์การขยับขานะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยอยู่กับห่วงที่เราจะใช้มือของเรานะครับ เวลาบีบห่วงนะครับ หรือว่าเวลา squat นะครับ ก็จะดูที่ขาของเราอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ในกล่องนี้นะครับจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูหน้าตาของกล่องเกมกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของมันก็คือชื่อเกมนะครับ Ring Fit Adventure นะครับ แล้วก็เป็นรูปนี้เลยนะครับ นี่คือห่วงที่จะอยู่ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพในเกมนะครับ นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าอาจารย์สั่งมาจากของญี่ปุ่นนะครับ ของอเมริกาตอนนี้ไม่มีขายนะครับ หรือถ้ามีมันก็จะแพงกว่าของญี่ปุ่นนะครับ แพงกว่าหลักร้อยนะครับ อาจารย์ก็เลยสั่งของญี่ปุ่นเอา เดี๋ยวพอเข้าไปเล่นเกมเนี่ยเราก็ตั้งค่าภาษาเป็นภาษาอังกฤษได้อยู่ดี ภาษาไทยไม่มีนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่จะมีในกล่อง อันนี้เรียกว่า Ring-Con นะครับ และอันนี้ก็เรียกว่า leg band นะครับ ไว้รัดขา ส่วนนี้ไว้ให้เราจับนะครับ แล้วก็จะมีตลับเกมนะครับมาให้1อันนะครับ ซึ่งจะเอาไปใส่ในเครื่องคอนโซลเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับ แกะกล่องเลยนะครับ นี่แกะใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ข้างในนะครับ ก็จะมีอันแรกเลยนะครับ เป็นตลับเกมนะครับ ซีลมาอย่างดี ถ้าแกะแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือน SD card นะครับ แต่ว่าใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งนี่คือตลับเกมของ Nintendo Switch นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ มีถาดรอง อันนี้นะครับคือ ลิงคอนนะครับ ชื่อคล้ายๆอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ นะครับ นี่คือลิงคอนเดี๋ยวพอเรา เอาจะเล่นนะครับ เราก็ต้องเอา Joy-Con ของ Nintendo Switch มาใส่ตรงนี้นะครับ เอามาใส่ปุ๊บก็เล่นได้เลยนะครับ นี่อันนี้เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างดีนะครับ เวลาเล่นก็ต้องบีบอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วก็ดึง ไม่เบานะเนี่ย <laughs> ดูอันต่อไปนะครับ เราหันโลโก้ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวลืมชื่อนะครับ <laughs> ชื่ออะไรวะ นี่ อันนี้ก็คือ leg band นะครับ เอาไว้รัดต้นขาของเรานะครับ เป็นขา ในส่วนใหญ่ที่อาจารย์เห็นในวิดีโอเนี่ยจะรัดขาซ้ายนะครับ แต่จริงๆแล้วเราจะรัดซ้ายหรือขวาก็ได้ มันจะดูการยกขานะครับ นะเราก็ต้องเอา Joy-Con มาเสียบตรงนี้นะครับ ลักษณะของเกมนี้นะครับ เวลาเราเล่นเกมเนี่ย มันก็จะมีโหมดให้เราเล่น อยู่ 2 โหมดนะ ถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าอาจารย์ไม่เคยเล่นนะครับ มันก็จะมีโหมด Adventure นะครับ เหมือนตะลุยด่านไปเรื่อยๆ อีกโหมดหนึ่งก็เป็นมินิเกม เราก็ไปเลือกว่าเราอยากเล่นแบบไหน แล้วก็เลือกอันนั้นแล้วก็เล่นนะครับ ก็มี 2 โหมด นะ แล้วพอเล่นจบในแต่ละด่านนะครับ ทั้ง ด่าน Adventure หรือมินิเกมเนี่ยเขาจะมีสรุปมาให้ว่าเราเล่นไปกี่นาทีใช้แคลอรี่เผาผลาญแคลอรี่ไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป ลองเล่นกันเลยนะครับ แล้วก็ เล่นเลยแล้วกันไม่แล้วละนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาตลับเกมนี้ ใส่ไปในเครื่องเกมเลยนะครับ ออกมามันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนแผ่น SD card นะ แต่ว่ามันจะหนากว่านะครับ ไปใส่ในเครื่อง ตอนนี้อาจารย์ก็เอาแผ่นเกมนะครับ ใส่ไว้ในเครื่อง Nintendo Switch แล้วนะ แล้วก็เปิด รอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา อันนี้นะครับ รัดที่ขาของพรีเซนเตอร์ของเราพรีเซนเตอร์ชูมือ โอเคขา <laughs> โอเค สำหรับแคลอรี่นะครับ ก็คือหน่วยที่ใช้วัดค่าพลังงาน ที่เราสามารถพบเห็นได้ตามฉลากที่แปะตามอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับ โดยปกติแล้วจะใช้คำว่าแคลอรี่ที่เขียนตัวย่อเป็นตัว C ตัวใหญ่นะครับ ก็เป็นความหมายเดียวกับคำว่ากิโลแคลอรี่นั่นเองนะครับ 1 กิโลแคลอรี่ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 แคลอรี่ แต่ในกรณีที่ตัวย่อนะครับเป็นตัว C ตัวใหญ่เนี่ยจะเปรียบเทียบเป็นเท่ากับ 1 กิโลแคลอรี่นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้ ตัวย่อมันลดลงนะครับ ก็โดยปกติแล้วนะครับ เราก็ควรจะบริโภคนะครับใน 1 วันนะครับ ไม่ควรเกิน 2,200 กิโลแคลอรี่นะครับ ในคนที่ร่างกายปกตินะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี้ย มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้เราเยอะแยะไปหมดนะครับ ไม่มีการเดิน มีบันไดเลื่อน มีลิฟต์พวกนี้นะครับ ก็จึงมีการ ให้ค่ามาใหม่นะครับ ในปกติเนี่ยเราน่าจะใช้พลังงานกันแค่วันละประมาณ 1,500 กิโลแคลอรี่แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรารับประทานอาหารมากเกินไปนะครับ ร่างกายก็จะสะสมพลังงานเอาไว้นะครับ อยู่ในรูปของไขมัน พอพลังงานที่เราได้รับ เกิน 7,700 กิโลแคลอรี่ปุ๊บ น้ำหนักตัวก็จะเพิ่มขึ้นมา 1 กิโลกรัมทันทีนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าพอถึง 7,700 ปุ๊บจะขึ้น 1 กิโลนะครับ พอเราเริ่มสะสมแคลอรี่เข้าไปในร่างกายเยอะๆนะครับ น้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอถึง 7,700 กิโลแคลอรี่ปุ๊บ ร่างกายเราก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น อีก 1 กิโลนั่นเองนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดนะครับ อาจารย์จะสมมติว่าถ้าเกิดเรากินอาหารวันละ 2,000 กิโลแคลอรี่นะครับ แต่ว่าเราใช้ เพียงวันละ 1,500 กิโลแคลอรี่นะครับ แปลว่าเราจะ เหลือพลังงานเก็บสะสมเป็นไขมันวันละ 500 กิโลแคลอรี่นะครับ ก็ จาก 7,700 กิโลแคลอรี่เท่ากับ 1 กิโลนะครับ อาจารย์เอาไปหาร 500 นะครับ ที่เป็น ไขมันที่เราสะสมไว้นะครับ 7,700 หารด้วย 500 ก็จะเท่ากับ 15.4 นะครับ นั่นหมายความว่า เราจะมีเวลา นั่นหมายความว่าเราใช้เวลาประมาณ 15-16 วันนะเท่านั้นเองนะครับ ที่น้ำหนักเราจะเพิ่มถึง 1 กิโลกรัมนะครับ หรือพูดง่ายๆอีกก็คือเราจะหนักเพิ่มขึ้น 2 กิโลกรัมในทุกๆ 1 เดือนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการควบคุมอาหารนะครับ ไม่ให้มีการ รับแคลอรี่ ในแต่ละวันมากเกินไปนะครับ หรือต้องเบิร์นออกไปนะครับ โดยการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ แคลอรี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ด่านที่ 1 ผ่านไปนะครับ อันนี้คือยังไม่จบด่านนะครับ เพิ่งได้แค่ stage ที่ 1 ของด่านที่ 1 แค่นั้นเอง พรีเซนเตอร์เหนื่อยแล้วต้องกินน้ำแล้วนะครับ ตอนเล่นจบแล้วเขาก็จะมีสถิติมาให้ดูนะครับ ว่าที่เล่นไปเมื่อกี้เผาผลาญพลังงานไปได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น cutscene หลังจากจบ 1 ด่านนะครับ สำหรับ การแกะกล่องนะครับ Ring Fit Adventure ในวันนี้นะครับ เราก็คงต้อง พอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์ของเราพักก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้านะครับ ถ้าเกิดอาจารย์ได้เล่นแล้ว แล้วมีผลเป็นอย่างไรน้ำหนักเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในโอกาสหน้าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้ พลาด คลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ